อุปสรรคในการดำเนินการติดตามตัวคุณทักษิณมาดำเนินคดีในประเทศไทย มีอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ทั้งๆที่ กระทรวงการ สถานทูตหรือกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็มีกันอยู่ทั่วโลกของไทยขอบคุณครับ
ก็มี สองเรื่องนะครับที่ถามชัดเจนนะครับเรื่องแรกเนี่ยเรื่องการชุมนุมประท้วงผมไม่ทราบว่าหมายถึงกลุ่มไหนนะครับ แต่ผมบอกได้ว่า แต่ผมบอกได้ว่าการชุมนุมประท้วงเรียกร้องเนี่ย ไม่หมดไปละครับ ปัญหากับ การบริหารบ้านเมืองเนี่ยอยู่คู่กัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้นะครับ หนึ่ง มีความเดือดร้อนเนี่ยบอกกล่าวรัฐบาลเรารับฟังเสมอ สองมีหลายกลุ่มจำได้ไหมครับชุมนุมมาตลอด เช่นเรื่องที่ทำกินเนี่ยครับ มีรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลชุดแรกที่นั่งทำงานกับเขานะครับและผมขอขอบคุณผู้ที่มาเรียกร้องว่ายังนั่งทำงานกับเราอยู่แม้เวลาเกินกว่าที่เขาเคยบอกขีดเส้นตายไว้ แต่เราทำจริงจังและกำลังจะหาคำตอบใหม่อย่างเช่นโฉนดชุมชนออกมา เกษตรกรที่เคยมาร้องเรียนเรื่องของหนี้สิน เราก็นั่งทำงานกับเขาอย่างจริงจังแล้วก็เป็นครั้งแรกที่อนุมัติเรื่องของเงินที่เข้าไปซื้อหนี้ออกมาและกำลังจะมีการจัดเงินไปให้เพื่อฟื้นฟูอีก พี่น้องประชาชน ที่อาศัยอยู่ในสลัมเคยประท้วงขณะนี้เราทำงานกับเขาเรื่องบ้านมั่นคง ชาวไร่อ้อยมาเรียกร้องความเดือดร้อนเป็นพิเศษเราก็เพิ่งตอบสนองเข้าไป ผมไม่ได้ตอบสนองทุกเรื่อง เพราะบางเรื่องก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่จะดีที่สุดนะครับสำหรับประเทศชาติประชาชนแต่ผมคิดว่าหกเดือนนี้ยืนยันว่า เรารับฟัง และเราให้สิทธิ์คนที่จะแสดงออก นะครับผมคิดว่าปัญหาจะมีอยู่คู่กับประเทศไทย นะครับแต่ผมยืนยันว่า ทุกปัญหาทุกความกังวล เราจะสนใจเราจะใส่ใจและเราก็จะเดินหน้าทำงานในการแก้ไข ส่วนกรณีของอดีตนายกเนี่ย ความจริงก็ถือเป็นเรื่องปกตินะครับที่หน่วยงานก็มีหน้าที่ในการที่จะบังคับใช้กฎหมายเกิดความเสมอภาค ถามว่ามีอุปสรรคอะไรก็ต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้ว ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ถ้าคุณย้อนไปดูประวัติเนี่ยจะพบว่า เวลาคนทำผิดและหลบหนีไปต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องยากที่จะเอากลับมาเสมอ ไม่ต้องระดับผู้นำประเทศแหละครับ ภาคธุรกิจบ้างอะไรบ้างก็มีอยู่หลายคดีซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยกลับมาไม่ง่าย ที่กลับมาไม่ง่ายเพราะว่ามันต้องประสานความร่วมมือกับองค์กรระดับสากล มันต้องดูข้อกฎหมาย นะครับแต่ว่าถามว่า เรา เอาจริงเอาจังในการรักษากฎหมายไหมก็ต้องบอกว่าผมก็สังเกตอยู่ ว่าระยะหลังเนี่ย บุคคลดังกล่าวก็จะเดินทางไปในที่ที่ไม่มีสนธิสัญญา แล้วก็เริ่มเดินทางไปประเทศที่เราไม่มีสถานทูตมากขึ้นมากขึ้น นะครับก็ก็ก็เป็นตัวบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเราก็รักษากฎหมาย นะครับแล้วก็ จะทำนะฮะบนความพอดี ที่จะรักษากฎหมายให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์และถือว่าคนไทยทุกคนมีความเสมอภาคทางกฎหมายเหมือนกัน
ท่านนายกรัฐมนตรีคะมีคำถามฝากมาจากสื่อมวลชนนะคะว่าหลังจากแถลงนโยบายในวันนี้แล้วคิดว่าความเชื่อมั่นของรัฐบาลจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ
อยู่ที่การทำงานแหละครับไม่ได้อยู่ที่การแถลง เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปก็ผมก็จะเดินหน้า ทำงานอย่างที่เรียนนะครับว่าหลายเรื่องเนี่ยได้กำหนดเป็นประเด็นไปแล้วนะประเด็นใหญ่ๆที่ยกขึ้นมาเช่นระบบสวัสดิการเรื่องพลังงานเรื่องการท่องเที่ยวยังต้องทำมากขึ้น นะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยระบบประกันราคาพืชผลเนี่ยก็จะมีการเร่งรัดแล้วก็เดินหน้าต่อไป ความจริงเนี่ยผลการสำรวจในเรื่องของงานของรัฐบาลในรอบ เดือนที่ผ่านมาที่เกี่ยวข้องกับหกเดือนของรัฐบาลเนี่ย ก็ จริงๆก็มีตัวเลขหลายตัวที่ยืนยันไปในทางบวกนะครับผมก็ขอขอบคุณที่มีพี่น้องประชาชนที่เข้าใจการทำงานของเราครับ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลมีผลเป็นรูปธรรมอย่างไรบ้างคะ
ก็นอกจากในส่วนที่ผมได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับว่าแต่ละกลุ่มได้ประโยชน์จากมาตรการทางเศรษฐกิจอย่างไรเนี่ยตัวชี้วัดต่างๆทางเศรษฐกิจก็ที่ได้แสดงให้ดูวันนี้ผมคิดว่าก็เป็นตัวบ่งบอกนะครับว่ายาที่เราให้ในการรักษาโรคที่เป็นวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะเป็นยาที่ถูกแล้วครับ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะเป็นเรื่องของโครงการต้นกล้าอาชีพนะคะท่านนายกรัฐมนตรีคะผู้สื่อข่าวฝากถามว่าโครงการต้นกล้าอาชีพสามารถสร้างอาชีพให้คนได้จริงหรือเพราะว่าตอนนี้บางแห่งก็ยังพบปัญหาอยู่ค่ะ
เราฝึกคนไปแล้ว สองแสน คนนะครับใน สองแสน คนเนี่ยได้งานแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังหางานอยู่หรือรองานอยู่ นะครับแต่ว่าเราจะมีทั้งโครงการซึ่ง เอ่อ เป็นโครงการเฉพาะด้วยนะฮะเช่นเราฝึก คนเพื่อไปเป็นนัก ผู้ผู้ทำงานธุรการในโรงเรียน เราฝึกคนที่ตอบสนองบางอุตสาหกรรมเป็นการเฉพาะเช่นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะฮะตรงนี้ก็จะตรงเป้าแต่อาจจะมีการฝึกอบรมในบาง เรื่องนะฮะซึ่งอาจจะเป็นที่นิยม นะครับแล้วก็ ยังไม่สามารถที่จะหางานอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าจะหาไม่ได้นะครับแล้วก็มีจำนวนหนึ่งครับขณะนี้ที่กลับไปทำวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมยังมองว่าขณะนี้เป้าหมายที่วางไว้เนี่ยก็เป็นไปตามที่กำหนดนะครับแล้วก็ก็จะพยายามดูในเรื่องของและผมเชื่อว่าเมื่อเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวขึ้นเนี่ยโอกาสในการทำงานก็จะมีมากขึ้นด้วย เชิญครับ
สุภางศิริเดชจาก เอ เอส ที วี ผู้จัดการนะคะ ใน หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลคิดว่ามีอะไรที่เป็นจุดอ่อนและจุดบกพร่องของตัวเองที่จะต้อง แก้ไขโดยเร็ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องข่าวข่าวการทุจริตในโครงการต่างๆ ที่นำเสนอเข้าสู่รัฐบาลเนี่ย ท่านนายกเองเนี่ยมีจุดยืนอย่างไร โดยเฉพาะจุดยืนกฎเหล็ก เก้า ข้อที่นายกได้ตั้งไว้ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับคำถามหลังนี้ก็ชัดเจนนะครับ กฎเหล็กเก้าข้อที่วางไว้เนี่ยยังยึดถือตามนั้นทุกอย่าง นะครับแล้วก็เวลาที่มีการร้องเรียนมีข่าวคราวต่างๆเนี่ยเราก็ดำเนินการอย่างจริงจังอย่างล่าสุดกรณีของโครงการชุมชนพอเพียง ก็รีบเข้าไปดูนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็มีการไปแจ้งความ ดำเนินการนะครับแล้วก็จะให้เรื่องนี้เนี่ยมันปรากฏออกมาอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็คงจะมีการตรวจสอบโดยองค์กรอิสระด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้ความมั่นใจตรงนี้แล้วก็จะให้การสอบนั้นเนี่ยเป็นไปอย่างเปิดเผยโปร่งใสนะครับในกระบวนการต่างๆถามว่าจุดอ่อนของรัฐบาลมีอะไรบ้างนะครับหรือ เอาเป็นว่าสิ่งที่ต้องปรับปรุงหรือสิ่งที่ยังไม่พอใจมีเยอะครับ ผมเป็นคนพูดตรง นะครับหนึ่งผมบอกว่าระบบการทำงานของรัฐบาลในปัจจุบัน นะครับ ยังมีหลายครั้งครับที่ ข่าวสารที่ออกไป นะครับโดยเฉพาะยิ่งเวลาเป็นความขัดแย้ง ในหมู่คนในรัฐบาลเองเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้น อันนี้ควรจะต้องปรับปรุงอย่างยิ่งนะครับและผมก็ได้ย้ำกับเพื่อนรัฐมนตรีทุกท่านนะครับ ว่าเราไม่มีข้อแก้ตัวใดๆเลยครับว่าถ้าเราทะเลาะกันเองเนี่ยมันไม่มีเหตุผล นะครับแล้วก็ควรจะเกรงใจประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องปรับปรุง นะครับส่วนการประชาสัมพันธ์ ผลงานหรืองานทางด้านต่างๆนั้นเนี่ยผมก็เห็นใจคนทำงานแต่ก็ได้ยอมรับนะครับว่าเสียงสะท้อนต่างๆเข้ามาก็เรียกร้องว่าเรายังทำความเข้าใจในหลายๆเรื่องเนี่ยไม่มากพอ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของปัญหาในทางการเมือง นะครับผมเรียนว่า หลายเรื่องเนี่ย เรา พยายามที่จะใช้แนวทางที่เราคิดว่าดีที่สุดในการแก้ปัญหา แต่ว่ามันก็มีผิดพลาดไป นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดือนเมษายนผมยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดเพราะผมไปคิดว่า ตบมือข้างเดียวไม่ดัง ผมนึกว่าถ้ารัฐบาลไม่ทะเลาะรัฐบาลเดินหน้าในแนวทางของสมานฉันท์ จะไม่มีการใช้ความรุนแรง จะไม่มีการไป ทำความเสียหายให้กับประเทศชาติ ถึงขั้นที่ เสียหายไปถึงต่างประเทศด้วย ผมยอมรับว่าประเมินผิดพลาด นะครับอย่างนี้ก็ต้องบอกครับว่ายังอยากจะยึดมั่นแนวทางเดิมแต่ ก็ต้องปรับปรุงระมัดระวังมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็ แน่นอนครับปรากฏการณ์ความเคลื่อนไหวหลายอย่างที่ยังมีในสังคมเนี่ย ผมไม่สบายใจ เพียงแต่ว่า คนที่ไม่สบายใจไม่เห็นด้วยคัดค้านเนี่ยอาจจะมองต่างเท่านั้นเองว่าวิธีการที่ดีที่สุดที่จะจัดการกับปัญหาคืออะไร แต่ยืนยันครับว่าไม่ละเลยในเรื่องเหล่านี้แต่ถามว่าพอใจในสภาพหลายอย่างที่เป็นอยู่ไหมก็ไม่พอใจ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องปรับปรุงครับ
มีเรื่องของเช็คช่วยชาตินะคะท่านนายกรัฐมนตรีคะสามารถช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายให้กับประชาชนได้จริงหรือ แล้วก็เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ผมก็เรียนว่าการเปรียบเทียบเนี่ยมันคือการตัดสินเนี่ยมันต้องไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์สมมุติ เหตุการณ์สมมุติที่ว่าก็คือว่าถ้าเราไม่ได้จ่ายเงินเช็คช่วยชาติออกไปเนี่ยจะเป็นอย่างไร ซึ่งก็คงถกเถียงกันได้นะครับแต่ผมคิดว่าตัวเลขที่เราเห็นเมื่อกี้ในแง่ของ เดือนต่อเดือนไตรมาสต่อไตรมาสในแง่ของการใช้จ่ายในแง่ของการบริโภคในแง่ของการจัดเก็บภาษีมูลค่า